เธอใกล้มาอย่างฉันจะไปรู้เหรอ เอาเรื่องเสียงเลยนะเธอใกล้มาแล้ว สัญญาณนี้เป็นสัญญาบอกว่ามันใกล้จะมาแล้ว เอลซ่าเธออยู่แถวนี้ใช่ไหม ใกล้จะมายัง
We need a rescue
มาเต้นรอก่อนดีไหม โอ้เต้นสนุกจังเลย โอ้ยแบบนี้แหละฉันชอบ
ฉันมาแล้ว ใครบอกว่าฉันไม่มา
ฮึบจ้ะฮึบฮึบฮึบอย่าโคตรเท่
มาแล้วใครบอกให้ฉันไม่มา
โอ้หวัดดีเอลซ่ามาแล้วเหรอ
แกใช่ไหมที่บอกว่าฉันไม่มา แกมัน
อ้าวแกทำฉัน เดี๋ยวนะค่ะเดี๋ยวยา นี่แน่ ง่ายๆแค่ทำการดึงธนูที่หัวออก จบ ฉันเทพใช่แล้วนะเก่งมากกวางของฉัน
อย่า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 